ถ้าถึงใจนะครับองุ่นใส มัดคัดใสมัดคัดซื้อหนึ่งแถมหนึ่งลูกโลละ19 บาทครับ ครับเลือกซื้อเลือกชมกันได้เลยนะ
42 บาทนะคะนอกจากจะมีเก๊กฮวยน้ำชักแล้วนะคะ
ถูกนะครับลูกค้านะครับ
หรือว่าชาฟักอีกด้วยค่ะนี่
สวัสดีครับแฟนๆ KANGHOH Channel ทุกท่านนะครับผมวันนี้กลับมาพบกันอีกแล้ว เรามาลองของใหม่ที่ซองนี่ห้าง Gowholesale นะครับผมเปิดเป็นสาขาแรกที่จังหวัดเชียงใหม่เนาะนี่นะครับผมนี่สีแดงสดใสเลยเหมือนเสื้อเราเลยนะครับ
เออ เสื้อลงไง
ครับผมเหมือนเสื้อลุงนะครับผมโอเคเดี๋ยวลองไปดูข้างในนะครับ ว่าของใหม่สดๆเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเขาว่าของถูกมากนะครับ ไปดูด้วยกันเลยครับเย้ ไปพี่ซองไปลุยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นห้าง Gowholesale เนาะก็คืออยู่ในเครือของเซ็นทรัลนะครับผม มาเปิดเนี่ยที่เชียงใหม่เป็น สาขาแรกของภาคเหนือ
ใช่
นะครับ วันนี้ก็เปิดวันแรกครับวันที่ 22 พฤศจิกายน 2566 นะครับผมโอ้กว้างขวางมากพี่ซองเนี่ยเนาะก็คือที่เนี่ยเขาจะขายแบบสินค้าอุปโภคบริโภคของสดของต่างๆเนี่ยครับ เหมือน เป็นค้าส่งเนาะคล้ายๆห้างใหญ่ห้างหนึ่งเหมือนกันนะครับโอเค อันนี้มาดูบรรยากาศพาแฟนๆมาชมนะครับวันนี้เขาเปิดวันแรก ดูทางนี้ก่อนเนาะแล้วเดินวนรอบๆให้ดูโอ้ตรงนี้
มีอะไรกาแฟ
มุมกาแฟครับพี่ซองแล้วก็มีศูนย์บริการธุรกิจด้วย สำหรับลูกค้าที่แบบเป็นร้านค้าอะไรเนาะก็มาปรึกษาได้นะครับ เนี่ยตรงนี้เป็นมุมกาแฟนะครับ โอ้วันนี้เปิดวันแรกคนเยอะมากเลย
ใช่
นะวันนี้เอาเก็บบรรยากาศมาฝากแฟนๆนะครับผม วันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไหนมาเที่ยวห้าง <laughs> ห้างเปิดใหม่เราก็ต้องมาดูกันสักหน่อยนะครับ
มาเหอะกับเขานะ
มาเหอะกับเขาครับผมแหมเราก็ขี้เห่อไม่แพ้ใคร นะครับก็มีของสินค้าต่างๆเยอะแยะมากมายเลยพี่ซองนะ
ใช่
คือครบอ่ะครบสำหรับ ใครที่จะเปิดร้านค้าอย่างเงี้ย ร้าน แบบโชห่วยร้านอะไรเนี่ยก็เอามา ได้นะครับผมเนี่ย แล้วแต่ละล็อกมันก็จะมีของเนาะ เข้าไปดูนะครับเนี่ยเราก็จะวนดูคร่าวๆให้แฟนๆชม เนาะแต่จะไม่เข้าทุกซอยแล้วเดี๋ยวมันจะนานไปนะครับก็ดูบรรยากาศคร่าวๆตรงนี้ก็เป็นมุมเนี่ยขนม นมเนยนะครับของขบเคี้ยวนี่เครื่องดื่ม เย็นๆของเราก็มีนะครับ นี่ราคาถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับผมก็คือถูกครับราคาถูกก็ต้องบอกว่าถูก เนาะ เนี่ยนะครับ เป็นบรรยากาศนี่เครื่องดื่มต่างๆเนาะ มีครบนะครับกว้างมาก เนาะที่นี่เขา ก็เปิดเป็นสาขาแรก เดินวนตามเนี้ยไปนะครับดูบรรยากาศไปครับผม เนาะ โอเค นี่ตรงนี้ก็เป็นมุมเครื่องดื่มต่างๆนะครับ เขาบอกว่าไฮไลท์ของเขาเนี่ยก็คือมุมของสด สำหรับอย่างอาหารทะเลเนี่ยก็คือจับกันวันต่อวันเลยแล้วก็ส่งมาทันทีนะครับก็คือแบบไม่มีค้าง ไม่มีเก่านะครับ เนี่ยโอ้โหดู อันนี้คือมุมของสดอาหารทะเลเนี่ยนะครับอาหารทะเลพวกปลาพวกกุ้งหอยปูปลาเนี่ยอยู่มุมนี้หมดเลย เนี่ยดูสิ ปลาดินแดง
ใหญ่มากเลยอะ
โอ้ดูตาดิครับ ตาใสๆทุกตัว โน เนี่ยนะครับนี่ก็เป็นมุมนี่ไอ้ตรงนี้ไฮไลท์นะครับเขาบอกว่า
หารทะเลเป็น
ของเป็นๆก็มีนะครับเราอยู่ทางเหนือเนาะ
ใช่
โอกาสที่เราจะไปกินไอ้ที่มันดิ้นดุกดิกเนี่ยเราก็ต้องลงไปทะเลอย่างที่เราเคยไปอ่างศิลาอะไรให้แฟนๆชมแต่ที่เนี้ยมันดิ้นอยู่หน้าเราเลย ราคาก็ไม่แพงเนี่ยดูพี่ลองนี่289 บาท กุ้งนะครับดูดิ เต้นกันสดๆนี่ปูม้าของโปรดพี่ซองก็มีดู โอ้
ตัวอย่างใหญ่อ่ะ
เนี่ยนะครับ ปูม้านะครับ620 บาท
ว่าโอเคนะราคายังนิ่มอยู่
เนี่ย โอ้เนี่ย อันนี้อะไรครับโอ้พี่เก๋าครับพี่เก๋า
เก๋า
ของเรา
เก๋าอ่ะ
นะฮะ489 บาทต่อกิโล ดูดิฮะ อุ้ยพี่ซอง lobster lobster ก็มีนะฮะนี่ lobster โอ้ แล้วก็โอ้ยโทษครับ กั้งครับกั้ง โอ้ กุ้งมังกร กุ้งมังกรก็มีนะครับ
ห้ามของกระจก
ก็อะไรเนี่ย
อะไรอ่ะ
โอ้ ปูยักษ์นะครับ ปูยักษ์ มีครบเลยครับ โอ้เปิดวันแรก คนแห่แหนแต่นแต้นะครับนี่อันนี้ปลาสดๆก็มีครับผม เขาเน้นเรื่องนี้เลยเนาะเน้นเรื่องของสดนะครับเนี่ย นี่ตรงนี้ก็ ถ้าตายแล้วก็มี นะครับ เนี่ยปลาหมึกนะครับโอ้ยคิดถึงอ่างศิลาเลยนึกว่าอยู่อ่างศิลา <laughs> นี่นะครับโอ้ดีเดี๋ยวกุ้งพี่ทอง ว้าว นี่นะครับ จับกันสดๆอ๋อนี่อันนี้ฝั่งนี้เป็นปลานะครับปลา เนี่ยเขาบอกว่า catch of the day เนี่ยนะฮะนี่คือโลโก้เขาคือจับสดใหม่จากทะเลวันนี้เนาะ โอ้ ปูม้า <laughs> อันนี้สวรรคตไปแล้ว <laughs> อันนั้นยังเสด็จไปเสด็จมา <laughs> โอเค เนี่ยนะครับ อุ้ยพี่ม่อน พี่ซองพี่ม่อน อ๋อมีทั้งม่อนทั้งเท้าครับอันนี้พี่ม่อนครับ เท่าไหร่เนี่ย โลละ389 บาทตัวนี้ประมาณ1,000 กว่าบาทโอ้ได้กินพี่ม่อน Norwegian แซลมอนนะครับแล้วก็อันนี้เป็นพี่เท้านะครับก็คือเนื้ออร่อยเหมือนกันสีจะส้มๆเหมือนกันนะครับ เนี่ยโอ้ เยอะมาก มามุมนี้มามุมนี้ อันนี้มุมโปรดของลุงเล็กนะครับ ปลาส้ม ปลาส้มพะเยาหรือเปล่าไม่ใช่นะ <laughs> Norwegian แซลมอนนะครับ แล้วก็ฟยอดเท้าก็มีเนาะอันนี้ก็เป็นมุมหอย ว้า นะครับ วันนี้คนจะเยอะหน่อยนะครับ เนี่ยโอ้โหหอย everything เกี่ยวกับหอยนะครับมุมนี้ อันนี้ก็เป็นปลา fish โอ้เยอะมากพี่ซองแล้วดูมุมนะฮะของสด วันนี้บรรยากาศเปิดวันแรก
ได้จริงๆนะ
ครับคำเมืองมันฮ้องแห่แหนแต่แต่กันมานะครับก็คือมากันมืดฟ้ามัวดินอะไรอย่างเงี้ยนี่เป็นมุมเนื้อครับเนื้อไก่เนาะ โอเค ราคาถูก มาก นี่มุมสัตว์ปีกครับ คนเป็นเก๊าควรหลีกเลี่ยง <laughs> โอ้โห เก๊าขอโทษนะครับผมนะ ก็เดือเป็นบรรยากาศเนาะช่วงนี้ก็วันนี้เขามีแบบบูธให้ชิมอาหารกันเยอะเลยนะฮะชิมผลิตภัณฑ์คนก็มา ชิมกันนะครับ โอ้ อันนี้อะไร เนื้อหมู นะครับ มุมเนื้อหมู ดูสิโอ้โหมีทุกหมู นะครับมีทุกส่วน คือการมีห้างแบบนี้เกิดขึ้นมามันก็มีการแข่งขันเนาะประโยชน์ก็ตกอยู่กับ เนี่ยครับผู้บริโภคอย่างเราๆนี่แหละนี่เนื้อหมู สวยๆทั้งนั้นเลยพี่ซองดูสิ โอ้ยเนื้อหมู ดูสิสวยมากนะครับ สดๆโอเค นะครับตรงนี้ก็เป็นพวกบะหมี่อะไรพวกเนี้ย ดูสิเขาก็มีให้ชิมเนาะ โอเคครับ คนเยอะมาก อันนี้อะไร อันนี้คือ ของให้ชิมอ๋อนี่เป็นน้ำจิ้มสุกี้นะครับ มุมน้ำจิ้มสุกี้ นะครับ <laughs> แล้วก็เป็นซอสหอยนางรมนะครับ เนี่ยไอ้ตรงนี้ก็เป็นข้าวสาร โอ้ ครบเลยครับ ไปต่อนะครับ ส่วนพวกนี้ก็เป็น มุมเครื่องปรุงเนาะเครื่องปรุงต่างๆนะครับแล้วก็ เป็น ขายส่ง เยอะๆเลย ตรงนี้เป็นมุมหมูกระทะ พี่สอง นุ่มหมูกระทะ
น่าสนนะเนี่ย
โอ้ เยอะเลยนะครับเนี่ยมุมหมูกระทะเขาก็มาซื้อกันนะครับครบทุกเรื่องของหมูกระทะ ทั้งซอสทั้งอะไรเนี่ยมีทุกอย่างนะครับ ดูน้ำจ้งน้ำจิ้มนะครับ ครบเลยเป็นพวกหมูแช่แข็ง โอ้อันนี้ เขามีเนื้อให้ชิม ขายดีมาก นี่นะครับ เป็นพวกเนื้อสัตว์แช่แข็ง นี่มีซอสหมาล่งหมาล่าดูพี่ซองไอ้ที่เหลาก็มี ครบเลยอะนะ โอเค ถ้าซื้อแบบนี้ไปแล้วก็ทำกินได้เลยนะครับไม่ต้องไปถึงไหที่เหลา นี่ โอ้คนเยอะมาก อันนี้เป็นมุมนมนะครับนมต่างๆ <laughs> ครับผม แล้วก็ โอ้ไส้กรอก อุ้ยอันนี้อะไร อันนี้ชีสนะครับชีส อันนี้เป็นชีสใช่ไหมครับโอ้ มีชีสให้ชิมด้วยนะครับผม <laughs> โอเค ครับ ขอโทษครับ โอเค มาต่อที่มุมนี้นะครับมุมนี้เป็น ผักผลไม้พี่ซอง ผักผลไม้ โว้ นะครับแอปเปิลสดๆก็มีนะครับผม นี่
ไม่ว่างแล้วลุง กินอย่างเดียว
<laughs> พี่ซองกินอย่างเดียวแล้วครับมีของให้ชิมเยอะมากนะฮะ หนูองุ่นชายมัสกัสพี่ซอง โอ้ยนี่ลุงเล็กชอบมากเลย นะครับเขาก็มีให้ชิมตรงนี้นะครับ โอ้ ไปต่อนะครับโอ้โหคนเยอะมาก ตรงนี้เป็นมุมผักผลไม้ครับ ขายกันเป็น ถุงๆอย่างนี้เลยพี่ซอง เนี่ยถุงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ
ตลาดเมืองใหม่นะ
ตลาดเมืองใหม่อายเลยอะ เนาะโอเค แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นพวกผลไม้เนาะแล้วก็มีผัก เนี่ย ผักต่างๆ เยอะมากนะครับ มีทุกชนิดให้เลือก โอ้ ถ้าใครอยู่เชียงใหม่นะครับหรือว่ามีโอกาสมาเชียงใหม่ก็ลองแวะมาดูนะฮะ ราคา ถูกมากเลยถูกจริงๆนะฮะไออย่างหมูกระทะเนี่ยโลละ100นิดๆเอง กิโลนึงเนาะนี่ก็เป็นมุมเบเกอรี่ขนมนะครับ โอเค แล้วก็ถ้าซื้อเสร็จเราก็ต้องมาชำระเงินตรงนี้ มุมตรงนี้นะครับ แล้วมาชำระเงิน โอ้คึกคักสุดๆ ตรงนี้ก็เป็นมุมของขนมนะครับ <laughs> อันนี้ทำขนม แน่ โอ้ เยอะมากนะครับผม เนี่ยครับ อันนี้ก็มองย้อนกลับไปตรงนู้นก็เป็นแผนกเนื้อสัตว์ที่เราเข้ามานะครับผม ก็ นี่แหละครับ น่าจะรอบละ เพราะว่าบริเวณตรงนู้นเนี่ยก็เป็น พวกของใช้ ของแห้งอะไรพวกเนี้ย แล้วตรงนี้ก็จะมีพวก ของใช้ส่วนตัวนะครับผม เนี่ยพวกแป้งพวกครีมพวกอะไรมีครบหมดเลย นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ เนาะกลับมาดูหน้าเรานะครับ ก็ เดินให้ชมคร่าวๆนะครับ กับบรรยากาศวันนี้เนาะโอ้ยคึกคักมากดูสินค้าเยอะแยะมากมายนะครับผม ถ้าใครมีโอกาสลองแวะมาชมนะครับผมรับรองถูกใจแน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะไปไหนติดตามต่อนะครับผมบ๊ายบาย